เราเห็นตัวบ้านที่เราจะมาดูแล้วนะ แต่ไปต่อไม่ได้จ้า
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ Livable ห้องนั่งเล่นที่เราจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเรื่องอสังหา เมือง แล้วก็ผู้คน
อยากมีบ้านหรือว่าที่ดินริมน้ำต้องรู้แล้วก็ระวังอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยบังคับขอร้องวิงวอนให้ทุกคนต้องไปดูที่ดินด้วยตัวเองเท่านั้นคนที่จะเสียเงินซื้อนะคะ คือปกติซื้ออสังหาคนส่วนใหญ่ก็จะไปซื้อด้วยตัวเอง ไปดูของจริงด้วยตัวเองนั่นแหละ แต่มันก็จะมีบางคนที่แบบเป็น location แถวบ้านหรือเป็นที่ดินที่เขาคุ้นเคยรู้อยู่แล้วว่าทางเข้าออกเป็นยังไงฝากเพื่อนฝากญาติพ่อแม่พี่น้องนายหน้าไปดู แต่ถ้าที่ดินริมน้ำเนี่ยเราอยากให้คนที่จะเสียเงินซื้อไปดูด้วยตัวเองเท่านั้น และที่สำคัญต้องไปดูหลังฝนตก เช่นเมื่อคืนฝนตกเช้าวันรุ่งขึ้นไปดูเลย มันจะทำให้คุณเห็นว่าระดับน้ำเนี่ยสูงขึ้นมาถึงแค่ไหน สูงเข้าตัวบ้านหรือเปล่า อย่างเคสล่าสุดที่เราไปดูเป็นย่านนนทบุรี ถือว่า location ดีเลย ไม่ไกลจากสายสีม่วงแบบโลกว่าๆแล้วก็ราคาดี เราก็เดินเข้าไปจอดรถแล้วก็เดินเข้าไปมันเหมือนต้องผ่านบ้านหลังอื่นนะคะ เป็นตรอกซอกซอยเข้าไป มันก็เหมือนเป็นชุมชนชุมชนนึง พอเดินเข้าไปปุ๊บ เดินเข้าไปได้ระยะหนึ่ง เราเห็นตัวบ้านที่เราจะมาดูแล้วนะ แต่ไปต่อไม่ได้จ้า น้ำท่วม ท่วมแบบถึงเข่าอะ ถึงแข้งเลยอะ แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าตัดคะแนนแล้ว อันเนี้ยมันเข้าถึงยาก มันไม่สะดวก เพราะเราจะซื้อมาทำในเชิงพาณิชย์ แล้วมันไม่ได้ ก็เลยตัดไปเลย ตัดช้อยไปเลย แต่ถามว่าราคาดีไหม ราคาดีจริง ต่อไปที่ต้องดูก็คือดูเอกสารสิทธิ์นะคะ ถามเจ้าของหรือว่าเอเจนต์ที่เขาเป็นตัวแทนขายเลยว่าโฉนดเป็นโฉนดอะไร เพราะว่าบางแปลงที่อยู่ต่างจังหวัดก็อาจจะเป็นนส3หรือนส3กก็ได้ ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่โฉนดคุดแดงเนี่ย แล้วเป็นนส3มันจะส่งผลยังไง มันก็คือแบงค์ไม่รับค่ะ แบงค์ไม่รับจดจำนอง แปลว่าคุณจะต้องซื้อบ้านแปลงนั้นที่ดินแปลงนั้นเนี่ยเงินสด แล้วถึงแม้ว่าคุณจะบอกว่าเอ้ยไม่เป็นปัญหา5ล้าน10ล้านฉันมีเงินสด แต่คุณอย่าลืมคิดตอนขายออก ถ้าเกิดว่ามันเป็นนส3ที่เขาไม่รับที่แบงค์ไม่รับเนี่ย ตอนขายออกคุณก็จะขาย ให้ในวงคนที่จำกัดที่จะต้องมีเงินสดซื้อต่อจากคุณเท่านั้น แปลว่าเช่นบ้านริมน้ำคนที่เขาสนใจ เนี่ย แต่ว่ามันดันเป็นไม่ใช่โฉนดเขาก็เข้าแบงค์ซื้อต่อไม่ได้ ใช่ไหมคะ มันเหมือนกับว่ามัน ฟิลเตอร์คนที่มีกำลังซื้อลดลงอ่ะจนเหลือแค่คนที่ต้องซื้อเงินสดเท่านั้น ต่อไปอย่างที่3ที่อยากให้เช็คก็คือว่า ทางเข้าออกของที่ดิน เป็นที่ตาบอดหรือเปล่า เพราะว่าถ้ามันเป็นที่ตาบอดเนี่ยแบงก์ก็ไม่รับอีกเช่นกันนะคะมันก็จะกลับมากรณีเดียวกันก็คือต้องซื้อเงินสดเท่านั้นแล้วตอนคุณสมมติคุณอยู่ไป5ปี10ปีวันที่คุณจะขายออกวันที่คุณจะ exit เนี่ย ยังไงแปลว่าผู้ซื้อก็จะต้องมีจำนวนลดน้อยลงจะต้องเป็นผู้ซื้อที่ซื้อเงินสดได้เท่านั้น อันนี้ก็เป็น3ข้อคร่าวๆที่อยากให้คนที่มองหาที่ดินริมน้ำหรือบ้านริมน้ำอ๋อ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะเวลาไปดูที่ดินจริงอะดูว่า บริเวณริมน้ำอะค่ะมันมีการจัดการยังไงมันมีที่งอกหรือเปล่าเพราะบางที่เนี่ยทรายมันมาถมแล้วมันก็มีงอกมากกว่าโฉนดหรือว่ามันโดนกัดเซาะเนื้อที่มันลดลงหรือเปล่าแล้วก็ดูบริเวณรอบๆด้วยว่ามีประตูน้ำไหมใกล้ประตูน้ำอะไรหรือเปล่าเพราะมันหมายความว่า มันน่าจะมีการจัดการที่ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดน้ำท่วมให้กับบ้านของคุณหรือว่าที่ดินริมน้ำของคุณนะคะ ทางที่ดีที่สุดคุยกับเพื่อนบ้านด้วยว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงประวัติบ้านหลังนี้มันแถวนี้ย่านนี้น้ำมันระดับแค่ไหนนะคะ ก็สำหรับใครที่มองหาที่ดินริมน้ำหรือว่าบ้านริมน้ำเนี่ยเพื่อความชิลพักผ่อนเกษียณหรือว่าอะไรก็ตามแต่ก็หวังว่าทุกคนจะเจอที่ดินริมน้ำที่ดีนะคะแล้วก็ระวังเรื่องเหล่านี้ไว้ด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ